ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งเดิมทีเดียวเขาเป็นเจ้าของร้านซีฟู้ดภัตตาคารซีฟู้ดเลย
ครับ
เจ้าของร้านซีฟู้ดเลยเหรอ
ใช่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 ซีฟู้ดเลยซีฟู้ดใหญ่ๆเลย ทำไปทำไปสักพักนึงโอ้โหเบื่อเบื่อไม่ไหวมันเยอะงานมันวุ่นวายอะไรก็ตามประกอบกับความที่รวยจัด รวยจัดเป็นส่วนตัวอยู่แล้วมีความสุขชีวิตไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็เลยโอ้ไม่เอาเลิก
โอ้โหหมั่นไส้ อืม
มาทำเกี๊ยวขายดีกว่า
เดี๋ยวซีฟู้ดเนี่ยนะเลิกซีฟู้ดมาทำเกี๊ยว
เลิกเลยเลิกหมดเลยแล้วมาทำเกี๊ยวอ่ะแต่เกี๊ยวเขาเนี่ยเขาเรียกว่าโคตรเกี๊ยว
โคตรเกี๊ยว
ผมไม่ได้พูดนะฮะมันชื่อร้านของหญิงร้านก็มาทำใหม่ชื่อโคตรเกี๊ยวเขาทำเกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้กุ้ง
ครับ
แล้วเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขายอย่างนี้ ก็มีพนักงานอยู่เล็กๆน้อยๆ
เท่าไหร่ครับ
พนักงานเริ่มต้นก็มีอยู่60คน
เดี๋ยวเดี๋ยว เกี๊ยวเนี่ยนะ
60คน60ชีวิตทำเกี๊ยวอย่างนี้ ทำทั้งวันทำเป็นอุตสาหกรรมไปเลยกลายเป็นอุตสาหกรรมไปเลย
ครับ
เกี๊ยวของเขาได้รับความนิยมอย่างยิ่งเพราะว่ามันมีคุณภาพสูงมาก
เอางี้ก่อน
ระบบการรับประทาน
กล้าพูดได้เลยว่าในวงการเกี๊ยวแล้วกันนะในวงการเกี๊ยวเนี่ยของเขานี่ก็คือคุณภาพดีมาก
คุณภาพคุณภาพแต่ไม่ได้พูดถึงจำนวนปริมาณในการขายแต่พูดถึงคุณภาพ
ครับ
และมันเป็นคุณภาพซึ่งคุณลองถือดูดิ
อุ้ยหนัก หนัก
มันไม่น่าเชื่อมันไม่น่าเชื่อว่าใช่เกี๊ยวว่าใครจะทำเกี๊ยวว่าเป็นไงเป็นไง
เกี๊ยวนะเนี่ย
ใช่
นั่นไม่น่าเชื่อว่าใครจะทำอย่างนี้แต่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จจริงเขาบอกว่าจริงๆแล้วโอกาสมันมีอยู่ตรงหน้านี่แหละมันอยู่ที่ว่าใครจะทำอะไรและทำจริงแค่ไหนและจะประสบความสำเร็จหรือไม่ในวงการอาหารเขาคิดเหมือนผมอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวเลย ต้องอร่อย
อืม
อร่อยนำหน้าก่อนอย่างอื่นไล่ตามทีหลังก็ได้แต่ถ้าไม่อร่อยมันจบตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิริมานศรีสวัสดิ์จากร้านโคตรเกี๊ยวครับ
คุณเกล้าครับ เชิญครับพี่เกล้า
คุณกล้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ที่อาพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกต้องตามนั้นจริงๆนะครับเราทำทั้งหมดตอนนี้มีกี่เกี๊ยวแล้วกี่
ตอนนี้เราทำอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ เป็นเกี๊ยวหมูไส้กุ้ง
เนี่ย
ให้มีคุณภาพสูงสุดค่ะ
โอ้
รักษาคุณภาพ
แล้วคนอื่นมาบอกว่าเฮ้ยเธอเจริญแล้วนะเธอก้าวแล้วเธอทำอย่างนี้เดียวไม่ทำไม่ทำให้ไม่ทำจริงๆนะบอกทำไอ้นี่ก่อนทำจนกว่าจะดีจนกว่าจะพอใจ
เนี่ย เนี่ย น้ำหนักคือคุณอาลองเอามาวางบนมือหนู
โอ้คุณจะไหวป่ะคุณแข็งแรงพอเหรอ
คือ หนู คือ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เกินไป
แหมนี่เธอ
ต่อกล่องเกือบครึ่งโลนะคะ
กล่องหนึ่ง
เกือบครึ่งโล
เกือบครึ่งโล
จริงมันหนักจริง
เกือบครึ่งกิโล
จริงๆค่ะ
คุณผู้ชมลองดูหนักจริง
หนักจริง หนักจริง
หนักมาก
ทำไมถึงคิดมาทำเกี๊ยวหมูไส้กุ้ง
เพราะว่าจริงๆตัวหนูเองอะชอบกินเกี๊ยวแห้งเกี๊ยวแห้งแล้วก็
อ๋อ
พอไปทานร้านอื่นๆเคยทานหาทานหลายหลายร้านไม่ถูกใจค่ะพอไม่ถูกใจก็เลยบอกแม่ครัวว่าอยากได้รสชาติแบบนี้น้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็ถ้ากินน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวานอย่างเดียวมันจะเลี่ยนเราก็เลยหาซีฟู้ดมาตัดเพื่อที่จะกินได้หลายๆตัวกินได้บ่อยๆกินได้เรื่อยๆค่ะ
แต่ตอนนั้นที่พูดคือไปบอกเขาทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เขาบอกว่าเรื่องมากนั้นก็ทำเองดิ
โอ
เมื่อ้มันเกิดจุดประกายเอองั้นทำเองก็ได้ แต่นี่เขาทำยังไงฮะท่านผู้ชมให้ประสบความสำเร็จได้แล้วท่านผู้ชมจะหาเขาได้ที่ไหน ครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ครับ
หาได้แน่ๆที่หนึ่งเขาไปกับไปไหมครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับไปแน่นอนนะทุกที่นะฮะที่ครัวคุณต๋อยยกทัพจะมีนั่นหนึ่งนะหนึ่งนะสองถ้าจะติดต่อจริงถ้าอยากจะได้ไอ้โคตรเกี๊ยวนี่ติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อได้ทาง Facebook โคตรเกี๊ยวเลยนะคะ
นั่นไง
แล้วก็เบอร์โทรค่ะเบอร์โทรที่
ง่าย
เนี่ยฮะที่ขึ้นไว้ให้เนี่ยที่ขึ้น
อยู่หน้ากล่อง
ขึ้นให้เลยนะฮะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาดูดีกว่าเขาทำอย่างไรครับ
ไว้ให้เนี่ย ครับ
เกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้ กุ้ง นี่ครับนั่นแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ครับผมนะครับช่วยกันนะครับนี่อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
เบสอยู่ที่บ้านสวนชลบุรีค่ะ
บ้านสวนชลบุรีนะฮะนี่ครับเอาเริ่มเลยครับหมูสัน
เอาหมูสันในสับนะคะ
ในสับ
ค่ะกระเทียมสับ20กรัมค่ะ
แล้วหมูสันในเท่าไหร่ครับ
1กิโลกรัมค่ะ
1 กิโลครับ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะอย่างละ20กรัมค่ะ
รากผักชี ครับ พริกไทยดำ
พริกไทยดำ20กรัมค่ะน้ำตาลทราย50กรัมค่ะ
ครับน้ำตาลทราย 50
ซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ ซอสหอยนางรมใช่ค่ะ
น้ำมันหอย เท่าไหร่ครับ
2ช้อนโต๊ะค่ะ
2ครับ
เกลือ1หยิบมือค่ะ
1 หยิบมือครับ
ค่ะแล้วก็เคล้านวดนะคะถ้าใช้มือทำเนี่ยจะนวดใช้ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ
ถ้าใช้มือนวดนะกว่าจะเป็นอย่างนี้3ชั่วโมงนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเพื่อให้หมูมันเหนียว
ใช่แล้วนี่ทำให้ดูแต่จริงๆใช้เครื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดท่านไปใช้มือแช่อีก3 ชั่วโมงแช่เย็น
3 ชั่วโมงเพื่อให้หมูนุ่มเด้งค่ะ
ให้มันนุ่มและเด้งด้วยฮะนุ่มและเด้งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
3 ชั่วโมงผ่านไปถึงจะออกมาทำนะครับ นี่ครับ
ขั้นตอนการห่อเกี๊ยวนะคะแผ่นเกี๊ยวนี่เราสั่งทำพิเศษนะคะเพื่อให้แป้งบาง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ มีความหอมค่ะ
บางและหอมดูใส่เนื้อเกี๊ยวเลยฮะ
อันนี้เราชั่งปริมาณเท่ากันทุกตัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปข้างในใช่กุ้งตัวหนึ่งตัวเต็มๆเลยค่ะ
แล้วก็กุ้ง1 ตัว เป็นกุ้งขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เนี่ยดูสิแล้วเนี่ยจะอยู่ในกล่องที่ท่านเห็นเมื่อกี้แล้วต้องเอาไปแช่เย็นอีกประมาณ
3ชั่วโมงค่ะ
3 ชั่วโมงครับ
เพื่อให้แผ่นเกี๊ยวรัดหมูค่ะ
ให้แผ่นเกี๊ยวมันรัดหมูครับ
รัดหมูใช่ค่ะ
พอ3ชั่วโมงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันถึงจะทำงานได้
พอจะทานเราก็เอาออกมาต้มค่ะ
ครับ
ใช้น้ำเปล่านะคะน้ำสะอาดต้มให้เดือดเลยค่ะ พอเดือดแล้วนะคะก็ใส่เกี๊ยวลงไป
ครับ
จับเวลาค่ะ7นาทีค่ะ
7 นาทีนะครับเหมือนต้มไข่เลยฮะ
ใช่ค่ะ
7 นาทีฮะต้องน้ำเดือดๆด้วยนะครับ
ต้องน้ำเดือดแล้วค่ะแล้วก็เบาไฟลงนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะ พอสุกแล้วนะคะเกี๊ยวรัดหมูดีแล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งให้แห้งค่ะ
เอาต้นหอมซอยใส่ลงไป
ใช่เวลาทานกับต้นหอมซอยกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียวครับ แล้วก็มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม 2อย่างค่ะทีเด็ดเลยค่ะ
อีก 2 ชนิด ครับผมและนี่คือเกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้กุ้งครับ ความเด่นจริงๆนะท่านผู้ชมหมูที่ใช้คือหมูส่วน
สันในค่ะ
สันในนะฮะแล้วก็ปรุงรสชาติที่เห็นอย่างสักครู่นี้
เราจะ ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนวดที่เห็นมาถ้าเกิดใช้มือนวดจริงๆนะ 3 ชั่วโมงนะฮะ
3 ชั่วโมงแต่โอ้โหหนูบอกเลยนะว่าถ้าสมมุติว่ามันนวดนานขนาดนั้นน่ะมันมีผลนะ
ใช่ค่ะ
มันยังไง
มันจะนุ่มมันจะหนึบมันจะเด้งแบบ ต้องลอง
นี่เก่งมาก สำหรับผมก็มีผลถ้านวดนานขนาดนั้น
ครับ
มันจะเมื่อยมันจะ
เมื่อยเมื่อย
ไม่แต่สำหรับผมนะถ้านวด3
ไม่ไหว
ชั่วโมงเงี้ยผมจะผ่อนคลายมากเลยนะครับ
โอ้โ
อ๋อ
รู้สึกแบบ
ห
อันนั้นนวดแผนโบราณครับไม่ใช่อย่าง
อ๋อขอโทษอ๋อขอโทษครับผม
คือเวลานวดขนาดนั้นจริงๆแล้วมันจะนุ่มละมุนลิ้น
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พร้อมฮะ
แล้วมันจะได้อย่างนั้นเดี๋ยวพร้อมเลยเหรอฮะ
หนูพร้อมแล้ว
พร้อมเลยเหรอครับนะครับ
แต่เราเห็นเขาเอาไปแช่เย็นอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มัน
ใช่ค่ะ ให้หมูมันฟูแล้วก็ให้หมูมันเด้งขึ้นมาค่ะ
รัด
ครับ
อ๋อ
ก่อนเอาไปห่อ
แล้วเขามีน้ำจิ้ม2ชนิดคืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นเปรี้ยวหวาน
อันนี้เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานแบบออกรสนุ่มๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ
ใส่อะไรกับอะไรเนี่ย
มีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
อ๋อเปรี้ยวแบบซีอิ๊วไม่ใช่จิ๊กโฉ
อ่า
ไม่ใช่จิ๊กโชว์
ไม่ใช่จิ๊กโฉ่วค่ะ
ครับครับส่วนอันนี้
อันนี้จะเป็นซีฟู้ดสูตรเฉพาะของทางร้านเหมาะกับเกี๊ยวที่สุดเลยค่ะ
โอเคครับ ผมชอบจริงผมชอบท่านผู้ชมคิดดูเด็กคนเราทำภัตตาคารนะทำร้านแล้วเลิกได้อะแล้วเอามาขายแต่เกี๊ยวอ่ะแล้วดูตัวเกี๊ยวดิเกี๊ยวตัวขนาดนี้ท่านผู้ชมบ้าไปแล้วเนี่ย
เออ
พี่ก้าวก็บอกว่า ต้องมีซีฟู้ดด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเลี่ยน
ถูกค่ะ
บอกเลยว่า2 ชิ้นผ่านไปแล้วเปรี้ยวหวานยังไม่มีความเลี่ยนนั้นเลย
<laughs> ยังไม่เกิดเลยเหรอ
ยังไม่มีอะไรนะ
ยังไม่เกิดความเลี่ยนเลยเหรอ
นี่นะคุณผู้ชมครับ
พี่อ้อลอง
โอ้โห
ทั้งคำพี่อ้อ
เข้าไปแล้วคุณไตรภพนี่นี่นี่ลูกประมาณนี้นี่ให้ดูมือนะใหญ่มากโคตรเกี๊ยวจริงด้วยเบิ่มเทิมเลย
มันไม่มีความเลี่ยนจริงๆ
ไม่เลี่ยนนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่เนี่ย
หนูยังไม่แตะซีฟู้ดเลย
ให้ผมจิ้ม2อัน ผมจิ้ม2 อันเลย
ลองจิ้มได้ไหมจิ้ม
<laughs> ทานผสมอะไรกันได้นะคะ
ผสมน้ำจิ้มกันน่ะเหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มรสชาติที่3อร่อยมาก
เอ้ยเหรอ
ผสม
ค่ะ
จ๊ะ
โปรดผสม จริงๆ
<laughs> อร่อยไหมคะ
เพราะว่า
เฮ้ยต้องลองผสม
เราดู นึกว่าเป็นพริกเขียวล้วนๆใช่ไหม
พี่โก้ลองผสมค่ะ
มันไม่ใช่ครับ คุณผสมดูเลยฮะ
อร่อย อร่อยมาก
ไปอีกแบบเลย
พอผสมน้ำจิ้มแล้วมัน
ไปอีกแบบเลยอ่ะ
ขึ้นรถไฟเหาะเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> ใช่
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละร้อย
ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพนี่กล่องเท่าไหร่
กล่องละ120 บาทค่ะ
120 บาท
ฮะ
120 บาท
จริงเหรอ
120บาท
จริง คือตัวหนึ่งประมาณ10 บาทเลเซสว่างงั้นอะตัวประมาณ10
โคตร
บาท
นะฮะ
แต่มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โคตรคุ้มครับ
อร่อยมากอ่ะ
คุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเจอที่ไหนอย่าลืมเดินไปร้านนี้ครับ
ใส่เลย
โคตรเกี๊ยวดูปากอารามบอยนะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าโคตรอร่อย แล้วก็ที่สำคัญใครซื้อกินรับประกันว่าโคตรคุ้ม
<laughs> โอ้ย
กับร้านโคตรเกี๊ยวเกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้กุ้งเต็มใจให้ครับรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ดูเราด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
โคตรอร่อย
ถ้าดูรายการครัวคุณต๋อยบ่อยๆแล้วเกิดทำร้านอาหารเชื่อผมนะฮะสูตรแรกของรายการแล้วมันเป็นมอตโต้ของรายการเป็นคำขวัญของรายการหรือจะเรียกอะไรก็ตามครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อยอย่างอื่นตามมาได้ฮะอย่างอื่นไอ้โน่นไอ้นี่ตามมาได้ร้านสวย คุณภาพดีมารยาทงามจอดรถง่ายตามมาได้หมดเลยแต่ถ้าไม่อร่อยอย่างอื่นไม่มีวันตามมาเลยฮะ แล้วคนก็จะไม่ไปวันนี้ขอบคุณคุณสิริมานขอบคุณร้านโคตรเกี๊ยวขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอด อันนี้เดี๋ยวเวลาไปนี่เดี๋ยวผมจะให้คุณไปลูกหนึ่งนะครับให้ไปลูกหนึ่งเดี๋ยวคุณนั่นเอากลับบ้านฮะ
ลูกหนึ่ง
ครับผม
เอาห่อแน่นๆนะเดี๋ยวหมด
<laughs> ลาไปก่อนจนจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
สุดที่สาร
สุทธิสารท่านผู้ชมร้านนี้อร่อยแบบจีนแท้ๆจริงๆ
โอ้โหนี่คือสีของเสฉวนเลยนะสีจะออกแบบเผ็ดร้อน
จะดูสิมันเดือดต่อหน้าผมอย่างเงี้ย
โอ้ยตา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 ย
อันนี้ผมไก่ทอดซอสเกาหลีครับ มหัศจรรย์มากเลยข้าวเก่ง
หวานเผ็ดนิดๆหอมอร่อย
อยากให้ลองอร่อยจริงกรอบนอกนุ่มในแล้วแบบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
รสชาติพอดีจริงๆ
อร่อยอันยองเซโย
เราต้อง